ราชสีชาราตัวหนึ่งเมื่อครั้งที่ยังหนุ่มมันเคยเป็นที่ยำเกรงของสัตว์ทุกตัวในป่าแต่มาวันนี้เมื่อแก่ตัวไร้เรียวแรงมันได้แต่นอนอยู่ในถ้ำรอดวามตายไปวันๆเจ้าป่าที่ไร้เรียวแรงก็ไม่ด่างจากสุนัขธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนี่คือคำย่อเย้ยถักถางที่มันได้ยินทำให้มันอยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าในวัยชารานี้มันยังคงมีบารมีพอให้สัตว์อื่นเกรงกลัวอยู่คิดแล้วมันจึงเดินออกจากถ้ำมันเห็นลาสองตัวแม่ลูกกำลังยืนเล็มหญ้าอยู่หน้าปากถ้ำ แม้แม่ลาจะมองเห็นราชสีแต่กลับไม่ให้ความสนใจยังคงมก้มหน้าเล็มหญ่าต่อไปราชสีเท่ารู้สึกโกรธจึงเดินวางถ้าเป็นเจ้าป่าเข้าไปใกล้พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามเพื่อข่มขู่ให้ลาทั้งสองกลัวทันใดนั้นเองราชสีชราก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมือม่อลูกลาที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ้แม่กระโดดเตะเข้าที่สะโพกข,ของมันอย่างเต็มแรงทำให้มันโมโหสุดขีดแต่ราชสีเท่าก็ไม่มีแรงพอจะทำอะไรโต้ตอบลูกลา สิ่งเดียวที่มันทําได้คือค่อยๆเดินลากสังขารที่บอบชากลับเข้าทําไปโดยเร็วเท่านั้นเองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายามสิ้นลรซึ่งอํานาจชื่อเสียงก็ไม่อาจขู่ใครให้เกรงกลัว